เดจาวูเหรอ คุณจุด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 เนาะ <laughs> เดจาวู มันลักษณะแวบเว้าหรือเปล่าเนาะ คล้ายๆใดๆมันแวบเข้ามาสู่ ในตาเราเนาะ อย่างนั้นหรือเปล่า แต่สำหรับลุงนะ ลุงจะรู้สึกอ๋อนี่เหรอลักษณะหายตัว คำว่าหายตัวในที่แห่งนี้ มันเหมือนกับว่าเดี๋ยวนะ เทียบว่าไงเนาะหายตัวนี่ metaphysics มันเป็น metaphysics มันเป็นลักษณะอะไรเนาะ จะเทียบว่าไงลุง ตอบยากนะ ยอมรับว่ายากมากครับ มันเป็นความรู้สึก อันหนึ่งหรือเปล่านะเพราะว่าลุงก็ไม่ชัดเจนสักทีเดียวนะครับว่า มันไปเห็นภาพ อดีตก็ได้ ภาพอนาคตก็ได้ เนี่ย มันจะสลับไปสลับมา กรณีนี้หรือเปล่าที่เรียกว่าเดจาวู จริงๆนะตรงนี้จะเรียกได้ไหมว่าสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าที่เขาเรียกว่าจิตใต้สำนึก คล้ายๆมันฝังแน่นอยู่ในหัวเราเนี่ยครับ มันไม่ไปไหนอยู่ในหัวในสมองเราเนี่ยครับ วันดีคืนดี มันก็ โผล่มาให้เราเห็น เห็นคือเห็นอะไรทีนี้ สุดท้ายเลยก็แล้วกันเนาะ ก็เห็น ในเรื่องราวของอดีตของเรา แต่มันแปลความไปสู่อนาคตได้อ้าว เอาไงแน่ลุง อ๋อแต่ตอบแบบเหยียบเรือสองแคมเนี่ยมันก็ไม่ใช่ เอาอย่างนี้ดีกว่า น่าจะสรุปได้ นั่นแหละเขาเรียกว่าจิตกันแล้วกัน จิตที่ว่านี้คือจิตที่มันอยู่ใต้สำนึก มันพลิกไปพลิกมา เดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวถอยหลัง ประมาณนั้นครับ เพราะฉะนั้น คนเจอสิ่งนี้คนรู้สิ่งนี้ ตามดูตามรู้ไม่ต้องไปวิตกอกกระเพื่อม มันอยู่ภายในของเรานั่นเองครับมันโผล่มาผุดผุดโผล่โผล่ให้เราได้รู้หรือคนข้อสังเกตนะอ๋อมันเกิดเป็นเพียงแค่คำถาม ให้เราหาคำตอบด้วยตัวเราเอง ก็น่าจะเป็นอยู่แค่นี้ครับท่าน ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ต้องวิตกอกกระเพื่อม โอเคนะครับ ขอให้ จบ